ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอดเสรี ในรายการ เกษตรอ้อยเยาะแอ้แยะเนาะค่ะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้แอดเสรีก็สิพาพี่น้องมารู้จักกับพืชผักสมุนไพรอีกแล้วค่ะมื้อนี้ พี่น้องเคยเห็นบ่น้อค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ผักมันปูเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิมีชื่อเอิ้นแล้วแต่ภูมิลำเนาเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ ชื่อกลางๆก็สิเอิ้นว่ายอดผักมันปูเนาะค่ะ ลักษณะใบ ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นไต้ใบเนาะค่ะเนาะ อีสานบ้านเฮาเคยกินบ่น้อค่ะ เป็นหยังแอดเสรีคือรู้จัก ใบมันปูอะติค่ะ แอดเสรีก็มาเฮ็ดงานแล้วก็ไปกินข้าว อยู่ร้านอาหารปักใต้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิมีผัก เพิ่นสิมีผักแบบเนี้ยค่ะ มี หลายๆอย่าง มานำอันเนี้ยมาเสิร์ฟ นำน้ำพริกนำ แกงไตปลาจั่งซี้เนาะค่ะ แอดเสรีก็มา ถามเพิ่นว่า ผักอันนี้มันชื่อว่าหยังเนาะค่ะเนาะ ถามหมู่เพิ่นน่ะค่ะหมู่คนภาคใต้ที่เพิ่นพาไปกิน อาหารภาคใต้เนาะค่ะเนาะ แอดเสรีก็กินทุกภาคอะค่ะ อาหารภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือเนาะค่ะก็มัก รสชาติจัดจ้านก็สิเป็นอาหารภาคใต้ก็มักแกงไตปลาเนาะค่ะ น้ำพริกกะปิสิโอ้แซ่บเลยค่ะ บัดนี้มาเว้าถึงใบมันปูนะคะ เพิ่นก็เอามาเสิร์ฟพร้อมกันเนาะ แอดเสรีก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะ วันนี้เราก็ซิมไปหลายใบแหละมันมีหลายอย่างเนาะค่ะมียอด หลายยอดเลย แอดก็เลยถามหมู่ว่ามันยอดอีหยังนี่ ได้รับคำตอบว่าผักเนาะว่าซั่นค่ะ แอดเสรีก็มาค้นหาผักเนาะแม่นหยัง ผักเนาะก็บ่แม่นผักชนิดนี้เด้อค่ะผักเนาะก็คือ เป็นการเอิ้นรวมๆคือจั่งอีสานเราเอิ้นว่าผักเคียง ผักแก้มหยังเสียค่ะ แต่ว่าภาคใต้เพิ่นสิเอิ้นว่าผักเนาะเนาะค่ะ ผักเนาะก็คือผักหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ แอ๊ตเสรีก็มาหาว่า ยอดอันนี้มันชื่อหยัง ก็ได้ได้ชื่อว่า ยอดมันปูเนาะค่ะ มันปูนี่ก็สิมีสองแบบเนาะค่ะ เป็นแบบสีขาว กับสีแดง แต่ต้นนี้แอ๊ตเสรี เอาเอาสีขาวมาปลูก เพราะว่ารสชาติมันสิดีกว่ากันเนาะค่ะ มันสิออกมันๆหวานๆ แต่ส่วนยอดแดงนี่อู้ฝาดแฮงค่ะ ฝาดจนว่าแค้น แอ๊ตเสรีเอามาปลูกไว้สองอย่าง ตอนนี้ก็คือ อันที่ฝาดฝาดนี่ตัดตัดทิ้งแล้วค่ะ ก็ว่าเออมันบ่โอเคมันบ่แซ่บ อันนี้สิเป็นแบบยอดขาวนะคะ ต้นนี้ก็ โอ้ต้นใหญ่ท่วมหัวแล้วค่ะ อายุประมาณสี่ปี ตอนเอามาปลูกก็สิเป็น เป็นเบี้ยมันเนาะค่ะ เป็นเบี้ยน้อยๆ เนี่ยค่ะ เคยเห็นบ่เนาะค่ะ อันนี้ไปขอพันธุ์มาจากไอ้ศูนย์เพาะพันธุ์สมุทรสาครเนาะค่ะก็ขอขอบคุณที่เพิ่นอนุเคราะห์มาให้เนาะค่ะ แอ๊ตเสรีปลูกอยู่ที่ทำงานเนาะเนี่ยค่ะ ปลูกอยู่ภาคกลางค่ะ ส่วนใหญ่ต้นน่ะเนี่ยต้นมันปูเนี่ย สิขึ้นอยู่ทางภาคใต้เนาะค่ะ น่ะเพิ่นสิมักน้ำเค็มน้ำกร่อยจังซี้เนาะค่ะ แต่ว่าลองเอาปลูกไว้ภาคกลางเนี่ยสมุทรสาครเนี่ยค่ะ ก็งามอยู่ค่ะ ขึ้นดี ออกยอดตลอดค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่แฮ่งงามค่ะเบิ่ง นี่เด้อค่ะ ลักษณะใบ ทางอีสานบ้านเฮานี่ บ่แน่ใจว่ามีปลูกบ่เนาะค่ะ แอ๊ตเสรีก็ตอนตอนไว้อยู่ค่ะ ตอนกิ่งไว้สิเอาไปปลูกอยู่สวนขอนแก่นลองเบิ่ง โอ้ต้นสูงเลยค่ะคุณ แต่ก็พยายามแบบว่า ตอนกิ่งไว้ให้มันเก็บง่ายเนาะค่ะเนาะ พืชผักสมุนไพรใกล้ตัวเฮา ส่วนใหญ่ที่กินเนาะค่ะ ถ้ายอดประมาณนี้ ถ้าประมาณนี้ค่ะ จะแซ่บใบเด้ค่ะ ถ้ายอดยอดเลยนี่สิฝาด เนี่ยค่ะ ถ้าส้มประมาณส่ำนี้ส่ำนี้ สิมันออกรสชาติมัน มันมันหวานหวานเนาะค่ะ ติดฝาดนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สรรพคุณก็ เป็นยา หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แก้ร้อนในค่ะ สรรพคุณแก้ร้อนในเพิ่นก็เลย เอามา เป็นเครื่องเคียงของอาหารรสจัดของ ทางอาหารปักษ์ใต้เฮาเนาะค่ะเนาะ กินกับแกงไตปลาจั่งซี้ค่ะ เข้ากันดี แอ๊ตเสรีก็เอามาประยุกต์กินกับ ส้มตำกินกับลาบเนาะค่ะก้อยหอยเชอรี่นี่ เข้ากันขนาดค่ะ กินกับเมี่ยง ปลาแดกบองก็เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเสรีสิพาเก็บเด้อค่ะ มันหลายค่ะ กินบ่เบิดก็สิแจก หมู่แจกพวกผู้เพิ่นมักเนาะค่ะ ผู้เพิ่นบ่มัก ก็สิว่าบ่แซ่บแต่ผู้ใดกินแล้วติดใจก็ สิแซ่บเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเสรีสิพาเก็บเด้อบัดนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดผักมันปู แล้วก็ส่วนเรื่องของการขยายพันธุ์เนาะค่ะ เป็นแบบเพาะเมล็ดก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นการตอนกิ่ง แอดเสรีก็ได้ มีตัวอย่างตอนกิ่งให้เบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ้าได้ทำคลิปให้เบิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวเอารูปที่ว่าแอดเสรีเคยตอนให้เบิ่ง ปักชำก็ได้ค่ะ ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เสียบไว้ ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะก็สิออกหากเนาะค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแล้วแล้ว กินบ่หลายค่ะ แจกซะส่วนหลาย เฮามีเฮาก็แบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้หวงบ่ได้หยังของอยู่ของกินเฮา นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ผักสดๆจากสวนเกษตรอ้อยไอแหยะเนาะค่ะ ก็ลองหามาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะสมุนไพรใกล้บ้าน ใกล้โตเฮา กินแกล้มกับ อาหารรสจัด มื้อนี้แอดเสรีก็ขอขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องนะคะกำลังรับชมรายการเกษตรอ้อยไอแหยะอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ เฮ็ดกิจการหยังทำหยังก็ให้ประสบผลสำเร็จขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้ามื้อนี้แอดเสรีก็ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ